สบายดีเบิดสุผู้สุคน ช่องบ่าวทอง
มื้อนี้ไปไสอ้าย
ช่องบ่าวทองปากเซคือเก่าพี่น้อง
มื้อนี้ภูมิใจนำเสนอพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือทางด่วนกาญจนาหมายเลขเก้าเด้อบางพลีสุขสวัสดิ์ที่มาจากบางขุนเทียนมาเชื่อมต่อกันตรงนี้ไอ้ท่อง
อ่า แม่นเตี่ย
แม่นความจริงทุกประการเลย
ป๊าโธ่อันนี้ยามเช้าๆเด้บรรยากาศรถก็หลายหลายพี่น้องเอ๋ย
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะก่อนจะปีใหม่ปลายเดือนธันวานะฮะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเอ๋ยนะฮะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ความมหึมาของทางด่วนเมืองไทยได้
แม่น ป๊าโธ่ขนาดนี้เลย
ความรู้สึกแรกที่บ่าวได้เห็นแล้วอยากถ่ายทอดให้พี่น้องบ้านเฮาได้เห็นนำโดยเฉพาะบ่าวทองผ่านสื่อกลางโซเชียลช่องบ่าวทองปากเซ Channel ได้บ่าวทองเอ๋ย
แม่นแม่นแม่น
จะเบิ่งป้ายนาย
นี่เบิ่งแต่ปลายนี่ก็โอ้โหออนซอนแล้ว
อ่อนซ้อนเลยบ่อ้าย
แม่นเห็นเห็นแต่ปลายนี่ก็อื้อฮือแบบตื่นเต้น นี่แหละคือถนนของเมืองไทย โอ้โฮ
เอ้ยถนนเมืองไทยตื่นเต้นอัศจรรย์ใจปานเนี่ยเบิ่งภาพยนตร์ดังเลยเนี่ยอ้ายป๊าความอลังการจะเบิ่งจักเลนนายป๊าโธ่
แม่นแม่นแม่น หลายเลนอยู่ นับจนบ่ถ้วนพู้นแหละ
เชื่อมต่อไปชลบุรีไปบางนาเนี่ย
เออ
โอ้โหเข้าไปสี่แยกบางนาเข้าไปเชื่อมต่อกับทางด่วนเนี่ยทางด่วนที่เข้าไปแจ้งวัฒนะพระรามเก้านี่ทางด่วนบุรพาวิถีไปชลบุรี บางบ่อบางพลีบางปะกงเนี่ยเอ
โอ้๊ย
ยทาง เส้นทางสู่ออกภาคตะวันออกของประเทศไทยอีกหนึ่งเส้นทาง
ว่าหม้องนี้ถนนหนทางทำไมมันหลายหลายแรงอีหลี
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้อย่าพาไอ้มาเบิ่งมาเบิ่งมองนี่มาเบิ่งมองนี่
ป๊า
มองนี่มองนี่ไอ้
ดโธ่หม้องนี้ถนนมันคือหลายแท้
จักเส้นจักเส้นนับให้แน่
หลายเส้น
นับนับนับ
มันนับบ่ถ้วนเลย นับบ่ถ้วนเลย
โอ้ยปวดหัว
พะละซ้ำกับใหญ่แมงมุมนี่แหม
อ่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะจุดนี้แหละคือความอลังการที่บาโบเองแล้วก็มี
ป๊า ดโธ่
เอฟ ซี หลายท่านนำเสนอเนี่ยแล้วก็ยังให้บาโบมาถ่ายคลิปแล้วก็หน้าหลายๆเดือนที่บาโบบ่ได้มาเนี่ยมื้อนี้พาบ่าวทองมาเบิ่งบ่าวทองว่านับบ่ได้บ่าวทอง
นับบ่ได้เพราะว่ามันหลายโพด หลายเกิน
นี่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 สั้นนี่ทางด่วนบุรพาวิถีไปชลบุรีได้
ป๊าดโธ่จักเส้นใดเป็นเส้นใดนี่
ไปสิ้นสุดอยู่ที่อำเภอพานทองอืม มื้อนี้ก็ถือว่าสินำเสนอเรื่องราวของถนนอีกแล้วพี่น้องจักเป็นแนวใดหมากหัวอกหมากหัวใจ
แม่น
เห็นถนนยามใดก็อดบ่ได้ที่จะถ่ายคลิปวิดีโอแม้จะเป็นถนนเส้นเก่าเส้นเดิมพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะมื้อนี้บันทึกการเดินทางของบ่าวโบบ่าวทองเป้าหมายและปลายทางเขาจะไป ชัยนาทเนาะพี่น้องเนาะ
ชัยนาท
อ้ายเคยไปบ่ชัยนาท
เคยไป
หน่อยเคยไปแล้วคือสิไปอีก
อ้าวก็ไป อ่า แก้เวียกแก้งานเรานี่ล่ะ เพราะว่างานเรามีทุกจังหวัดทุกพื้นที่ว่าง่ายๆซะ อันนี้บ่แม่นอ่า มาถ่ายรูปซื่อๆถ่ายคลิปซื่อๆเด้อทุกคน มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทำหน้าที่คือเก่า
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะก่อนสิไปเข้าสู่บรรยากาศของถนนและความอลังการข่อยสิขออนุญาตขอโทษขออภัยเจ้าเด้อเพราะว่าถ้าคำถามใดที่ว่าถามเจ้าอาจจะเป็นถามจี้ถามแบบว่าโอ้โห บ่าวโบคือถามบ่าวทองจี้แท้เนาะคำถามทุกคำถามเนี่ยล้วนแล้วเกิดจากความรู้สึกของ เอฟ ซี บางท่านเนาะพี่น้องที่เพิ่นจี้เฮามาเนาะพี่น้องจี้เฮามาเอ๊ะคนลาวเป็นจังซั่นคนลาวเป็นจังซี่ความรู้สึกเป็นจังไดบ่าวโบก็เลยถ่ายทอดความรู้สึกนั้นผ่านบ่าวทองให้บ่าวทองให้อธิบายอาจจะเป็นการถามจี้ถามให้กดดันล้วนแล้วแต่เป็นความรู้สึกของ
อ่า
เอฟ ซี บางท่านเด้อพี่น้องเอ๋ยเอ้าบ่าวทองไปเอ้า
ไปนี่เบิ่งถนนหนทางคือเก่านี่พี่น้องเอ๋ยยามเช้าๆมื้อนี้จุดหมายปลายทางสองคนเฮาก็พู้นแหล้วพี่น้องเอ๋ยอยู่ชัยนาทสิไปชัยนาทสิไปอ่าสุพรรณหลายจังหวัดอยู่เด้เฮาไปมื้อนี้นี่หลายมื้ออยู่ทุกคนเด้
สุพรรณก็ไปซุ้มแสงก็ไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสิพาพาบ่าวทองไปเบิ่งอีกอีกจุดตัดจุดหนึ่งเด้ออ้ายเด้อ
แม่น ไปไป
บ่าวทองบ่าวทอง
ป๊าโธ่เบิ่งป้ายอยู่ข้างหน้านี่
นี่แหละที่ข้อยอยากโฟกัสให้เจ้าเห็นป้ายอ้ายป้าย
โอ้ยป้ายต้องแม่นชัดเจนใหญ่กะเดียกะดอเอาแท้เอาว่า
อ้ายว่าจำเป็นบ่ป้ายใหญ่ขนาดนี้ต้องเฮ็ดจำเป็นต้องเฮ็ดบ่อ้าย
มันต้องเฮ็ดเด้เพราะว่าถนนทางใหญ่จั่งซี้มันต้องเฮ็ดป้ายมันจั่งสิรู้ว่าสิขึ้นไสลงไส
ฮู้อีหลีเด้อ้ายเวลาน้องแล่นมาไกลๆห้าสิบเมตรมองเห็นป้ายบ่เด้อเลยโอ้โหแล้วว่าสิไปไสเลี้ยวไสเนี่ยนี่แหละคือความโดดเด่นอาจจะเป็นว่าซอฟต์พาวเวอร์ของถนนเมืองไทยก็ว่าได้เห็นบ่ไปชลบุรีพระรามเก้าบางปะอินอ้ายนี่จุดตัดจุดนี้
แม่น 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 ถ้าบ่มีป้ายนี่ถ้าบ่มีป้ายนี่ไปบ่ถูกเด้นี่
โอ้โหอีกเป็นหนึ่งแนวทาง
อีหลีเด้เพราะว่าทางมันใหญ่
คนบ่เคยมาต้องอาศัยป้ายเนี่ยบอกทางนี่ที่อยากให้ฮู้หลายๆคนถามว่าบ่าวโบบ่าวโบเนี่ยไปชลบุรีสายใหม่ทางด่วนมอเตอร์เวย์ระหว่างเมือง
แม่นแม่นแม่น อ่า
หมายเลขเจ็ดอยู่หม้องไหนนี่จุดตัดจุดนี้พี่น้องเอ๋ยออกไปทางออกแปดสี่พี่น้องนะฮะสุวรรณภูมิกรุงเทพ
ป๊า ดโธ่
ชลบุรีอ่อนนุชเด้บ่ทองนี่อ้าย
ป๊าดโธ่ป้ายถ้ามันใหญ่มันยาว
ออนซ่อนป้ายบ่เจ้า
คักอีหลีแม่นเพราะว่ามันทางแยกเด้หม้องนี้ทางแยกถ้าบ่มีป้ายนี่โอ้ยเสร็จเลย
โอ้โห
เข้าทางผิดชีวิตเปลี่ยนโลดเดะ
ขนาดเบิ่ง จี พี เอส ก็ยังสับสนเด้อ้าย
แม่นสับสนสับสนถ้าบ่ฮิบ่รู้อีหลีนี่เบิ่ง จี พี เอส ก็เท่านั้นแหละเพราะว่าไปผิดคือกันเดะ
ก็ถือว่า
ว่าทาง ทางมันใหญ่
ถือว่าเส้นทางนี้มันใหญ่นะฮะอาจจะขับยากบ่าวบอกแล้วอยากอยากจะอ่าให้ข้อมูลหรือว่าอยากจะบอกเนาะพี่น้องบอกพี่น้องบ้านเฮาถ้าเอารถมาขับอยู่ประเทศไทยเนาะให้เคารพกฎจราจรเด้พี่น้องเอ๋ยนะ
แม่น แม่น
ถ้ารถขับช้าๆให้ชิดทางขอบด้านซ้ายเนาะพี่น้องเนาะทางด้านขวาไว้เฉพาะแซงห้ามแซงทางด่วนเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะกาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะวันออกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ถือว่าให้ขับบ่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรเด้อพี่น้องเด้อบ่าวโบขอโฟกัสไปเส้นทางนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะต้องสังเกตนะฮะจุดห้ามจอดเนาะเพิ่นก็บ่ให้จอดในทางด่วนนะท่านผู้ชมครับต้องขับรถอยู่ในความเร็วที่เพิ่นกำหนดบ่ขับแซงขวาเนาะพี่น้องเนาะแล้วสิ่งที่สำคัญขยะอยู่ในมือห้ามถิ่มชะทรายเนาะพี่น้องนี่คืออยากให้เห็นนี่ช่องเห็นบ่นี่
แม่น แม่น ทางรถไฟ
ปาดแอร์พอร์ตลิงก์ได้เนี่ย
ป๊า โธ่แอร์พอร์ตบ่
แม่ไปสุวรรณภูมิ
ไปสนามบินบ่นี่
จากพญาไท
นี่ โอ้นี่นี่บ่ที่ว่าจากพญาไทไปสนสนามบินสุวรรณภูมิ
ถูกต้องอ้าย
ป๊าโธ่
นี่โง่มากโง่มากนี่โค้งมาจากทางด่วนระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดชลบุรีนี่อ้ายนี่
อันนี้มาจากชลบุรีบ่
แม่นมาจากบ้านฉางระยองเลยเนี่ย
ป๊า
พัทยาพุ่นแหละ
ที่เขาเฮ็ดใหม่นี่นะตัวนี้
บ่ได้ไหมเฮ็ดแล้วโดนนี่อ้าย
โอ้โดนแล้วบ่
ถ้าอยากเบิ่งเส้นใหม่ถ้าอยากเบิ่งเส้นใหม่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปอ้ายไป
ไป
นี่ไอ้ท้องนี่โห้
โอ มาอีกแล้วมาอีกแล้วไป
ป้ายก็ชัดเจน
แม่นอยู่ข้างบน
ลอยฟ้าด้านบนก็มี
ข้างข้างบนด้านบนก็มี
อ้าโธ่
ถนนลอยฟ้า โอ้ โถ นี่แหละประเทศไทยบ้านเมืองเขาเจริญศิวิไลซ์
สุดยอด สีวิไลบ่อ้าย
น้ำไหลไฟสว่าง เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วโอ้โหเบิ่งเขาตกเขาแต่ง
อืม น้ำไหลไฟสว่างบ่พอนี่อ้ายหนทางสะดวกสบาย
แม่น
และ
เบิ่งเบิ่งแต่แค่ฝั่งเดียวนะทุกคนเด้
และนี่สิพาจะมาเบิ่งนี่เจ้าออนซ่อนป้ายบอกทางเจ้าเบิ่งนี้
ป๊า ดโถป้ายเบิ่งติเขียนใส่ลายเลยทำไมมันหลายแท้หลายว่าแถวนี้ป้าย เพราะว่าทางมันใหญ่แล้วก็ทางแยกมันหลาย โอ้ยมีแต่ป้ายโอ้โอ้
แค่เบิ่งป้ายกับป้ายในเบิ่งภาพยนตร์ใหญ่ได้ท้องออนซ่อนป้าอลังการนี่ดิพี่น้องเอ๋ยอลังการขนาดเลยป้ายบอกทางเงินสดช่องอัตโนมัติ
แม่นออนซอนหลายอลังการ
M เอ็ม โฟร์
ป๊า
ห้ามรถไม่ลงทะเบียนผ่านมาสันป้า
ดโถ
อันนี้เด้อพี่น้องเอ๋ยนะถ้าพี่น้องบ้านเฮาขับรถเข้ามานะนี่ช่องนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาสามารถเข้าได้เด้
เบิ่งป้าย อา
แล้วเฮาไปอ่าจ่ายก่อนภายหลังในเจ็ดมื้อเนี่ยทางอ่าเว็บไซต์ของ เอ็ม โฟร์ เนี่ย
อา
บางท่านอาจจะบ่กล้าเข้าบ่ได้ลงทะเบียนเข้ามาเลยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะแต่ว่าต้องไปจ่ายเงินเพิ่นทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เนาะพี่น้องเนาะภายในเจ็ดวันถ้าเกินเจ็ดวันเพิ่นจะปรับสิบเท่าพุ่นเด้อ้าย
ป๊าสิบเท่าเลยบ่
แม่น
โอ้นี่คืออ่าระเบียบ ของการจรไอ้จราจรเขาบ่นี่
แม่นทางด่วนที่เพิ่นกำหนดไว้ของกระทรวงคมนาคมบัดนี้
โอ้โอ้ยมัน ข้อยว่านะมันพอเสียอยู่เดะจานเพราะว่าเราวิ่งแบบว่าเราแล่นแบบสะดวกสบายหั้นนะ
โอ้ยน่า สะดวกสบายอ้ายบ่มีไม้กั้นบ่มี
แม่น
หยุดผ่านฉลุยเลย
นี่จั่งซี้มันจั่งแม่นว่าทางด่วน โอ้โฮ
จั่งซี้อ้ายจั่งซี้สิถามเจ้าก่อนตอนนี้มีหลายๆคนมาอ่าคอมเมนต์เนี่ยอ้าย
อา
คอมเมนต์ว่าจะได้ฮู้บ่
อยากรู้อยู่
เขาบอกว่าเจ้ากับข้อยนี่นายทอง
อา
เวลาอ่าไปไสมาไสก็แล้วแต่มาไสก็แล้วแต่คือจั่งเวอร์แท้เวอร์แท้อ้าย
อ้าวที่จริงมันก็มันมันก็บ่แม่นเวอร์เดะอันนี้เว้าตามเว้าตามความจริงจากใจอีหลีเดะเพราะว่า บ่เคยเห็นทางใหญ่ทางดี อันนี้เว้าจากใจอีหลีเดะมันก็เออ
โอ้ ว่าซั่นบ่
ไปยามใดเห็นยามใดก็ตื่นตาตื่นใจแบบตื่นเต้นอีหลี
เขาว่าเจ้าน่ะอวยประเทศไทยอวยจนไส้แตกพู้นแม่นบ่
ที่จริงแล้วก็บ่บ่แม่นอวยเดะบ่แม่นอวยเดะอันนี้เว้าตามหลักความจริงนะ
เอ้ามีคนบอกจะว่าบ่าวทองอวยไทยอวยจนเลี่ยนอวยจนไส้แตกเจ้าเครียดบ่อ้าย
มันก็บ่เครียดแหล้วจะไปเครียดเฮ็ดสังเป็นอ่าเรื่องธรรมดามันบ่เครียดดอกอันนี้เราเว้าตามความจริงเด้มันบ่แม่นอวยอันนี้ความจริงความจริงคือความจริงหั้นแหละ
อวยจังได๋อ้ายเจ้าก็เบิ่งติพุ่นน่ะนี่สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่พี่น้องเอ๋ยเนี่ยจักสิเอาคำใดมาอวยจักสิเอาคำไหนมาบอกมากล่าวว่าเฮ้ยอันนี้บ่แม่นอันนี้แม่นโอ้ยพี่น้องเอ๋ยนี่ภาพต่อหน้านี่
อา แม่น นี่ภาพภาพอีหลีนี่เด้บ่แม่นตัดต่อนี่บ่แม่นอวยเด้นี่ความจริงอีหลีเด้นี่
อวยให้ดีอวยชื่นชมนะบ่าวทองบางคนก็บ่เข้าใจคำว่าอวยเด้เจ้าเบิ่งเสาไฟนะไอ้ทองเจ้าเบิ่งตรงกลางนะ
อา เสาไฟนี่บ่ว่าแต่ตรงกลางนะนี่ทางนอกก็มีนี่สองฝั่งนี่ทางกลางก็มี
กันนี่แหละที่เพิ่นคำคำเพิ่นบอกว่าน้ำไหลไฟสว่าง
เออ
หนทางสะดวกสบายนี่เด้อพี่น้องของจริงของแท้
แม่นกลางวันก็คือกลางคืนกลางคืนคือกลางวันนี่แหละ
แจ้งตลอด
แม่นตลอด
อ๋อเจ้าคืออวยคักแท้
มันบ่แม่นอวยอันนี้เว้าตามความจริงความจริงก็คือความจริงนั่นแหละ
อ้าวความจริงก็คือความจริง
แม่นบ่ได้อวยอันนี้ของแท้ของจริงอีหลีอลอนี่แหละ
ก็ยังว่าก็ยังว่าถ้ามีท่านไหนที่บ่เชื่อเนาะพี่น้องเฉพาะท่านไหนที่บ่เชื่อกันแล้วกันขอย้ำเนาะพี่น้องเนาะให้มาเบิ่งแล้วก็ขับรถเข้ามาจุดนี้เนี่ยจุดที่บ่าวโบกับบ่าวทองกำลังรีวิวอยู่นี่ว่าเอ้ยภาพตรงปกบ่ของจริงบ่หรือว่าบ่าวโบกับบ่าวทองตัดต่อภาพแล้วอวยเสริมเติมแต่งภาพ
แม่น
เอ ไอ มาใส่บ่เนาะบ่าวทอง
อันนี้บ่ได้ตัดบ่ได้แต่งเดะอันนี้คืออ่าทางด่วนอีหลีเดะนี่ทางด่วนไปอ่าด่านทับช้างนี่
เอา
อีหลีเดะนี่
จะมาเบิ่งจะมาเบิ่งนี่อ้าย
มาเบิ่งเอานี่
ทุกๆห้าสิบเมตรเพิ่นจะมีป้ายบอกทางชัดเจนที่อ้าย
แม่นป้ายก็หลายหลาย
บ่ต้องย้านว่าหลงบ่ต้องย้านว่าสิไปผิดทางสังเกตป้ายบอกทางเห็นบ่ทางออก เอ หก ก่อนเนี่ยห้าสิบเมตรหลักสี่มินบุรีชิดซ้ายไปทางถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ถนนหมายเลขเก้าลำลูกกาบางปินตรงไปเพิ่นว่าอ้ายเบิ่งเอาตินี่
แม่น แม่น แม่นนี่ของแท้ของจริงเดะนี่
อ๋อจักสิว่าอวยจั่งใด
เออ มันมันบ่แม่นอวยเดะนี่บ่แม่นอวยเดะนี่ของแท้ของจริงถ้าว่าอวยนี่โอ้ยจักสิเอาอิหยังมาอวยอันนี้ความจริงเดะ
พุ่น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 จะเบิ่งเพิ่นอ้าย
พู้นเบิ่งเอานี่
อยู่ในถนนก็ยังมีเด้อ้ายป๊าตื่นตาตื่นใจป๊า
แม่น อยู่ในถนนก็ยังมีเขายังเขียนเป็นป้ายบอกโอ
ครึกครื้น ขนาดขับรถน่ะยังมีค้วามครึกครื้นยังมีความเพลิดเพลินเพราะว่าอีหยังอ้ายมีป้ายบอกทางถนนก็มีเพิ่นจะมีแบบว่าเหมือนตัวเลขเหมือนเหมือนภาพเหมือนสีอยู่ในถนนเห็นเฮาครึกครื้นตลอดเวลาบ่ง่วงเหงาหาวนอนตอนขับขี่รถในการสัญจรตอนนี้ตอนนี้อ้ายจะมาเบิ่งนี้อีกสองชั้นเขาอยู่นี่ชั้นที่สองเนี่ยอ้ายด้านล่างเป็นถนนชั้นบนอีกเนี่ยอ้ายสามชั้นพุ่น
แม่น แม่น สามชั้นเด้
อ๋อ
หม้องนี้นี่
นี่จะเบิ่งนี่อ้าย
สามชั้นเด้อ
จุดที่เราจะไปนี่คือถนนรามอินทรา
รามอินทรา
แมนอ้ายแมน
เบิ่งแต่นี่เบิ่งแต่ถนนนี่ก็พอแล้วละ
นี่รถไฟฟ้าสายสีชมพู
โอ้
นี่ไอ้รามอินทรามอินทรามุ่งหน้าไปทางขวานี่ไปแยกมินบุรีแยกใหญ่ออกไปพูนถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ออกไปสู่นครราชสีมาได้ได้
มันไปได้ทุกเส้นทุกสายเนาะทำไมมันหลายแฮงนี่เบิ่งเอานี่
อ้าวทะลุปูโปงกันได้เบิดได้อ้าย
เบิ่งเอานี่สิสิบอกว่าอวย มันสิอวยได้จั่งใดนี่เบิ่งในถนนหนทางไปทางใดก็ได้ ไปทางใดก็ทะลุ
อย่าฝ่าไว้ฝ่าไว้มาเบิ่งตรงนี้อ้ายมาเบิ่งตรงนี้ ทางเชื่อมต่อ กับจุดนี้มอเตอร์เวย์ทางด่วนเมืองไทยเนาะเนาะพี่น้องเข้าสู่เข้าไป
อ่า
ทางด่วนระหว่างเมืองพี่น้องเอ๋ยนะฮะทางด่วนหมายเลขเก้ากาญจนานะไปเชื่อมต่อกับอ่าถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งจุดใดเดี๋ยวสิพาอ้ายไปเบิ่งแต่ก่อนสิไปเบิ่งอ่ะพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะเดี๋ยวบ่าวบอกกับบ่าวทองอดใจไว้ซะก่อนฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ๋ยนะจะลาทางชมไปเพียงเท่านี้
อ่า แม่น แม่น
นะเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่น
ก่อนจากนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวกับบ่าวทองเด้อไปสนับสนุนบ่าวทองทางช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องเอ๋ยนะ
แม่นแม่น
ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้บ่าวทองมีหยังอยากฝากบ่
ก็สิลา ลาเพียงเท่านี้แหละทุกคนเด้
เอา
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีไปเด้อไปเด้อ